ครับสวัสดีนะครับเพื่อนครูทุกท่านวันนี้ครับกับผมณัฐวุฒิทิพย์กระโทกนะครับตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนคลองเมืองวิทยาคมสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้ผมมาพร้อมกับผู้ร่วมสังเกตการสอนนะครับลำดับที่1นะครับท่านอาจารย์ศิริกรแสงสว่างครับ ลำดับที่2ครับท่านอาจารย์อรสาพานุรักษ์ครับ ลำดับที่3ครับท่านอาจารย์พนภาปัญญาสิทธิ์ครับ และลำดับที่4ครับท่านอาจารย์นฤมลโยคานุกูลนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทยนะครับโดยการเรียนรู้เรื่องพระอภัยมณีตอนหนีนางผีเสื้อสมุทรนะครับ เพื่อแก้ปัญหาการอ่านออกเสียงภาษาไทยที่ยังไม่คล่องโดยที่กิจกรรมที่เราใช้นะครับจะมีกิจกรรมการจัดการเรียนรู้แบบเพื่อนช่วยเพื่อนนะครับใช้กิจกรรมการเรียนรู้แบบแบ่งหน้าที่ของแต่ละคนในกลุ่มนะครับและใช้แบบฝึกการอ่านออกเสียงทั้งร้อยแก้วและร้อยกรองครับ